30 ซุนนะฮฺ ที่เกือบจะถูกลืมเลือนไปหมดแล้ว 1. เดินเท้าเปล่าในบางครั้ง 2. รับประทานอาหารด้วยกับ3นิ้ว คือนิ้วโป้งนิ้วชี้และนิ้วกลาง 3. ลูบหน้าหลังตื่นนอนด้วยมือสองข้าง 4. ละหมาดเตาบัต2 รอกะอะห์หลังจากทำความผิด 5. ปิดฝาภาชนะในยามค่ำคืน 6. แปรงฟันด้วยกับไม้ซิวาก 7. ขออนุญาตก่อนเข้าบ้านคนอื่น 8. ละหมาด2 รอกะอะห์ก่อนออกจากบ้าน และหลังจากเข้าบ้าน 9. กล่าวรับอาซานตามมุอัสซิน 10. ให้สลามแก่เด็กเล็กๆ 11. กล่าวดุอาอัลลอฮุอักบัรขณะเดินขึ้นที่สูง และกล่าวซุบฮานัลลอฮ์ขณะเดินลงจากที่สูง 12. ให้สลามทั้งกับคนที่รู้จักและกับที่ไม่รู้จัก 13. ดื่มน้ำ3อึกและนั่งขณะดื่ม 14. ถมน้ำลายไปทางซ้าย3ครั้ง ขณะที่มีชัยตอนมากระซิบกระซาบ 15. อาบน้ำละหมาดก่อนนอน 16. มีใบหน้ายิ้มแย้มเมื่อเจอพี่น้องมุสลิม 17. ละหมาดในขณะสวมใส่รองเท้า 18. ไม่ตำหนิอาหาร 19. อ่านดุอาหลังอาซาน 20. อ่าน3กุลก่อนนอน 21. ละหมาดดูฮา เริ่มตั้งแต่หลังตะวันขึ้น 15 นาที จนกระทั่งก่อนเข้าเวลาดูรี 22. อาบน้ำละหมาดก่อนอาบน้ำยะนาบะ 23. อ่านดุอาเมื่อใส่เสื้อตัวใหม่ 24. อ่านดุอาเมื่อได้ยินเสียงไก่ขัน และอ่านดุอาขอความคุ้มครองเมื่อได้ยินเสียงลาร้อง 25. อ่านอายะกุรซีหลังละหมาด5เวลา 26. กล่าวดุอาให้คนจาม เมื่อเขากล่าวว่า อัลฮัมดุลิลละห์ให้กล่าวว่ายัดฮัมมุกัลลอฮ์ 27. รักษาละหมาดซุนนะฮฺก่อนและหลังฟัจดู 12 รอกะอะห์ 28. ละหมาดวิเตร 29. กล่าวดุอาหลังจากเลิกจากที่ประชุม หลังอ่านอัลกุรอานเสร็จ และหลังจากอาบน้ำละหมาดเสร็จ 30. ไม่เป่าอาหารในขณะที่กำลังร้อน เพราะความบารักะฮ์จะหายไป แปลและเรียบเรียงโดยอาจารย์นัสรีโรซัก ขออัลลอฮ์ทรงให้พวกเราทุกคน ได้รับความสำเร็จตามที่อัลลอฮ์ทรงรักและพอพระทัยด้วยเถิด อามีน